ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ eataholic ค่ะ
Yeah, it's the Princess E O D. She's back. Yeah, two double oh eight. Be ready? Hey girl, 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 hey you go girl. Da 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 girl, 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 hey you go girl. Baby, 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 baby girl. Say what?
오늘은 또 어떤 옷을 입어야 할지, 머리는 또 어떻게 만져야 좋을지, 이건 어떠니 또 저건 어떠니 고민 고민하지 마 girl. 오늘은 또 어떤 말을 해야 하는지, 어떻게 내 마음을 전해야 좋을지, 이건 어떠니 또 저건 어떠니 고민 고 민하지 마
นี่นะคะ เข้าอาจจะ
girl. Girl, hey you go girl. Da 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 girl, girl, hey you go girl.
มีสอง ด้วย
Baby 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 girl. 이제부터 솔직하게, 이제부터 당당하게 너의 맘을 보여줘. 바로 이 순간, 지금 이 순간 tonight. 같은 시간 다
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ eataholic ค่ะ
อีเอาฮอลิก เอ๊ะ วันนี้เราจะไปไหนกันดีอะหนูดี
นั่นสิเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
สวนรถไฟปะ
มันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เราก็ไม่รู้อะไปดูกันดีกว่า ไป
ไป
ทำไมคุณควรนอนบ้านน้ำเขียน
ถ้าคราวนี้แบตหมดจะไปเติมที่ไหนอ้ายไหวไหมเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างอย่าง
นี่ไงสอน
กำลังจะถึงละ
รถ
จริง
ขายยังวะเนี่ย
โอเค เสียงเหมือนทาทาเลยอ่ะใช่ทาทาไหม
ใช่
ใช่เสียงทาทาไหมนี่
จำไม่ได้ว่าเพลงอะไร
ใช่
เสียงเหมือน
สวนรถไฟตรงไปเปิดอ่ะเปิดอ๋อสวนโมกกรุงเทพเปิดหนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหา
不堪。你不必太紧张，城市会有点难，
โหนี่ถ้านั่งรถตู้มาแม่งก็เดินไกลอยู่ดีว่ะ
也许完美对我反而是假象。过去我不想谈，
มันตรงไปใช่ไหม
有缺憾也无妨，我要你的
ใช่
ป้ายได้ไหม
自
ทำไมป้ายมันเขียนว่าห้ามชมค่ะ
爱要坦荡荡，不要装模作样到天长。
ไปเสร็จ
อยากปั่น
ไปเสร็จละ
เรือ
แล้วค่ะสวนรถไฟ
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนรถไฟแล้วเนาะเอ็มเนาะ
ใช่เราทำอะไรดีอ่ะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่าเนาะ
ไปไปไป
真实的可怜你难道没有被爱背叛的绝望？你不必太紧张
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านอาหารทิตาลีกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่า
对我反而是
เฮ้ย ทางนี้
有缺憾也无妨，我要你的自然。哒啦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 哒
พี่แก๊สหน่อย
哒啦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 
มันเหมือนรู้ว่ามาเลย
爱要坦荡荡，不要装模作样到天长。要你更善良，就算对我说谎也温暖。请你坦荡荡，世上没有笼统的浪漫。人们口中说的誓言，真实的可怜。你难道没有被爱背叛的绝望？
อ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านทิตาลีแล้วก็ในร้านเนี่ยก็จะมีทั้งโซนห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีแบบ
แล้วก็
โซนข้างนอกด้วย
ใช่บรรยากาศดีมากแบบว่าสัมผัสกับธรรมชาติมีกระรอกวิ่งเต็มไปหมดเลย
มีเนี่ยต้นไม้ใหญ่อยู่กลางร้านเลยค่ะ แล้วก็
ลมก็พัดเย็นสบายค่ะ
อืม แล้วก็เนี่ยตัวร้านเนี่ยก็จะติดกับสวนรถไฟเลย ก็จะมองเห็นบรรยากาศในสวนเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านถิตาลีนะคะ พี่เรนูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าประวัติความเป็นมาของร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือในเราอยากมีร้านในสวนรถไฟอะเริ่มแรกก็คือเริ่มขายสเต็กก่อนจะมีร้านเล็กแค่ตรงนั้นเป็นเป็นร้านสเต็กแล้วก็มีกาแฟสดแล้วพอพอพอขายขายไปลูกค้าก็เบื่อสเต็กอะไรเงี้ยก็ก็ถามหาอาหารไทยเริ่มจากมีข้าวไข่เจียวไหมอะไรก่อนเลยก็เลยเพิ่มอาหารไทยพอต่อต่อมา ลูก ค้าก็เออบรรยากาศนี้น่ามีอาหารอีสานแล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่มเป็นอาหารอีสานก็จะมีครบเลย
หลากหลายเลย
มีสเต็กค่ะเป็นเป็น สปาเกตตี้มักกะโรนีสเต็กอะไรก็มีส้มตำอะไรก็มีน้ำตกลาบก็มีค่ะแล้วก็กาแฟสด ก็คือรับลูกค้าได้หลายๆแบบ
แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
ก็ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ชื่อร้านทิตาลีนี่ก็มีความหมายว่าเป็นศูนย์รวมแห่งความเจริญความดีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพระตั้งให้โดยเฉพาะเลยค่ะเป็นชื่อร้านโดยเฉพาะค่ะและสีที่ถูกโฉลกกับ ก็คือสีชมพูกับสีน้ำเงิน <laughs> สังเกตเสื้อพนักงานชมพูมากแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินสว่างอะค่ะเป็นสีที่โฉลก
ทำไมถึงต้องเป็นสวนรถไฟอะคะ ที่อื่นไม่ได้เหรอ
<laughs> ก็คือก็คือเหมือนกับว่า แต่ก่อนเนี่ยก็เคยทำงานรถไฟกันมาค่ะ ญาติญาติอะไรกันพวกพี่เนี่ยแล้วทีนี้ก็มีพวกอะไรอยู่ในนี้ด้วยแล้วในนี้ยังไม่มีร้านอาหารที่เป็นแบบนี้จะสังเกตว่ามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นโคตน้อยคือ
อืม ตามสั่ง
อาหารค่ะอาหารตามสั่งธรรมดาอาหารทะเลแต่ของเราก็คืออีกอย่างหนึ่งเป็นกาแฟสดคือในนี้ไม่มีกาแฟสด ในสวนรถไฟไม่มีกาแฟสดก็เออมาดูทำเลมันน่าจะดีนะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยแต่พอขายแล้วก็โอเคก็ดีค่ะดีเหมือนที่คิดนะคะ
แล้วที่นี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ก็ถ้าวันธรรมดานี่ก็ เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเจ็ด ถึงสามทุ่มเหมือนกัน ถ้าถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือเปิดเร็วอ่ะเจ็ดโมงเช้าเหมือนกัน
แล้วเห็นมีเป็นห้องแอร์ด้วยค่ะคิดตังค์เพิ่มไหมคะ
มีค่ะ ไม่เพิ่มค่ะราคาเท่ากันหมดแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยเข้าห้องแอร์
อืม
<laughs> ชอบข้างนอกมาก
บรรยากาศดีมาก
ชอบบรรยากาศ ค่ะ
ก็ช่วงที่ลูกค้าจะมาเยอะๆนี่จะเป็นช่วงไหนอะ
เอ่อจะเป็นเวลาทานนะคือเที่ยงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ
ถ้าวันธรรมดานี่คนเยอะไหมคะ
คนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะมีแต่จะมีโต๊ะจองมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นปตทข้างหน้าเพราะว่าก็เราก็จะมีถ้าบอกว่าเปิดเป็นปตทเนี่ยคือเราลดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะดึงลูกค้าเข้ามา แต่เวลาที่เขาทำงานก็ไม่ได้มาทานอยู่แล้วทานช่วงเที่ยงหรือว่ามีเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะได้ลูกค้าที่เป็นเหมือนกับว่ามีกองถ่ายมานักร้องอะไรเงี้ยคือก็จะมาจองยกห้องไปเลย เพราะว่าในส่วนจะมีไม่มีที่แต่งตัวอะไรเงี้ยก็มาจองห้องแล้วก็ทานอาหารเลยอะไรเงี้ยจะได้ลูกค้าแบบนี้มากกว่า
แล้วช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะมีโปรโมชั่นอะไรไหม
ก็ส่วนใหญ่อาหารเนี่ยจะไม่มีอะไรเพิ่มเมนูเราก็คือโอเคแล้วหลักๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นให้ส่วนลดมากกว่าให้ส่วนลดเปิดอย่างเงี้ยวันพ่อวันแม่พาคุณพ่อมาครอบครัวมาก็จะลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็จะมีตามอะไรอย่างธนาคารหรือไม่ก็ เกี่ยวกับกระทรวงพัฒนาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับมนุษย์และสังคมก็จะโทรมาติดต่อว่าเออวันนี้วันเด็กนะอะไรเงี้ยถ้าเด็กมาทานก็ลดให้โอเคเราก็ลดให้อย่างนี้ค่ะ
อยากให้พี่เรนูช่วยแนะนำอาหารหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็คืออย่างแรกเลยก็คือห่าวดงอ่ะซึ่งที่อื่นอ่ะ เขาก็จะมีชื่อห่าวดงเหมือนกันนะแต่ก็จะไม่ใช่อย่างนี้ของเขาจะเป็นแบบลวกแล้วก็เป็นเป็นแบบน้ำน้ำอะค่ะมีมีซีฟู้ดราดอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราก็คือเป็นซี่โครงหมูอ่อนสับละเอียดแล้วก็คั่วคั่วให้ใส่เครื่องเทศอ่ะจะมีพริกไทยสดนะคะพริกไทยสดแล้วก็พริกกระเทียมแล้วก็เนี่ยเป็นใบยี่หร่าค่ะใบยี่หร่าจะมีแบบสองอย่างเลยคือทานสดก็ได้แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบทอดกรอบค่ะคั่วให้แห้งๆกรอบๆใช้เวลานานนะเนี่ยส่วนใหญ่จะแกล้มเหล้า
มา อ๋อ
<laughs> แต่คนก็ชอบทานนะคะแล้วก็อันนี้ก็ปีกไก่สมุนไพรเนี่ยทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ก็ทานสมุนไพรไปก็มันก็จะเป็นกระชายตะไคร้ขิงเนี่ยค่ะ คลุกคลุกแป้งแล้วก็ทอดกรอบแต่อันนี้เด็กก็จะทานตัวปีกไก่ได้มันอร่อยอะค่ะมันเข้ากันแล้วมันก็จะหอม แต่อันนี้ก็คือส้มตำทอดนี่ก็เหมือนกันที่บอกว่าเดี๋ยวส้มตำธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นน้ำน้ำแซ่บๆใช่ไหมคะอันนี้เด็กก็ทานได้ใช่ไหมคะทานกรอบๆทานเล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
ทอด เด็กชอบของทอด
ค่ะ ค่ะต่อไปก็คือข้าวผัดรถไฟเนี่ยเพราะเราอยู่ในสวนรถไฟเราก็ควรจะมีข้าวผัดรถไฟใช่ไหมคะเพราะสมัยก่อนเนี้ยเขาจะเสิร์ฟข้าวผัดแบบเนี้ยบนรถไฟซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเราจะเดินทางกันด้วยรถไฟใช่ไหมคะแล้วก็เสิร์ฟข้าวแบบนี้แต่ว่าก็จะมีไข่ฝอยอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่มีนอกจากลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ
สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่ค่ะ <laughs> มันก็โบราณโบราณแต่เด็กก็ยังชอบอยู่ใช่เด็กบางคนบอกว่าเออข้าวผัดสีชมพูอะไรเงี้ยไม่ได้เรียกข้าวผัดรถไฟอะค่ะ
ชมพูด้วย อืม
ค่ะ แต่ก็มีอีกหลายอย่างนะคะ
วันนี้เรามาสี่เมนูนี้ก่อน
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ขอบคุณพี่เรนูมากนะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
ปีกไก่สมุนไพรนะคะ กรอบมากเลย อร่อยอร่อย
หอมไหม
หอมค่ะ มีกลิ่นสมุนไพรนิด
นี่มา นี่เป็นเห่าดงนะคะ เด็ดแน่ๆเลย อืม มันก็จะเป็น หมูคั่วแห้งๆเลยนะคะ ก็ทำเผ็ดๆรสจัดๆหน่อยแล้วก็กินกับเนี่ยใบอะไร อร่อยอร่อย อ่ะ กินอะไรต่อเดีย หมูซ่อนอยู่ข้างในด้วย
ๆมีข้าวผัดรถไฟสีชมพู in love
ได้แล้วนะ
นี่นะคะส้มตำทอดส้มตำทอดนี่ ต้องกินกับน้ำด้วย มีถั่ว อืม กรอบมากอะ ก็คือส้มตำ <laughs> ก็รสชาติแบบเปรี้ยวๆอร่อย อร่อยอ่ะ
แล้วอร่อยมาก
นี่อ่ะแซ่บมากเลย เดี๋ยวเรา ไปขี่จักรยานต่อกันในสวนรถไฟดีกว่านะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเช่าจักรยานกันนะคะ จักรยานที่นี่ก็มีหลายแบบให้เลือกค่ะ มีทั้งแบบเสือภูเขา มีแบบแม่บ้าน ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เวลาเลือกเนี่ยเราก็ควรเลือกให้มีขนาดที่พอเหมาะกับเราด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะขี่ไม่สนุกค่ะ ก็ค่าเช่าจักรยานเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะคะ แค่ ยี่สิบบาท สามารถขี่ได้ทั้งวันแค่วางบัตรประชาชนทิ้งไว้ให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยดีกว่า
จะมีขายสวนเปิดกี่โมง ปิดกี่โมง ห้ามอะไรมั่งอย่างเงี้ย ที่มองเห็นนะ โซนนี้ก็ปุ๊บจะเป็นสนามกีฬาที่มองเห็นเขียวๆนู่นไปนี่ก็จะเป็นในถนนออก